วงการฟุตบอลเอเชียกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ถือเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เมื่อมีข่าวด่วนที่ทำให้แฟนบอลทั่วทั้งทวีปต้องตื่นตระหนก นั่นคือการจับมือกันระหว่างญี่ปุ่นและประเทศในอาเซียนเพื่อก่อตั้งองค์กรฟุตบอลใหม่ที่ชื่อว่า EAFU หรือ East Asia Football Union ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจและบทบาทของ AFC หรือสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียอย่างตรงไปตรงมาการก่อตั้ง EAFU เกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาการคอร์รัปชันภายใน AFC ทำให้หลายประเทศในเอเชียเริ่มตั้งคำถามต่อความโปร่งใสและความยุติธรรมในการบริหารงาน การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ถือเป็นการสร้างเวทีใหม่สำหรับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกในการพัฒนาฟุตบอลของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาองค์กรหลักที่อาจมีข้อบกพร่อง ความไม่พอใจต่อ AFC ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆ แต่สะสมมาหลายปีรายงานหลายชิ้นชี้ให้เห็นถึงปัญหาการคอร์รัปชัน การตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมและการจัดการแข่งขันที่บางครั้งเอื้อประโยชน์ต่อบางประเทศหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น การเปิดเผยเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจอย่างกว้างขวางในหมู่ประเทศสมาชิก และทำให้ประเทศต่างๆ เริ่มหาทางออกในการสร้างระบบที่โปร่งใสและยุติธรรมมากขึ้น ญี่ปุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประสบการณ์ด้านฟุตบอลที่เข้มแข็งและมีระบบการบริหารจัดการที่ดี ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการก่อตั้ง EAFU ร่วมกับประเทศในอาเซียนความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคเริ่มมีความสามารถในการกำหนดทิศทางและพัฒนาฟุตบอลของตนเอง การสร้างองค์กรใหม่นี้ไม่เพียงแต่เน้นเรื่องการแข่งขันฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเน้นไปที่การสร้างระบบบริหารที่โปร่งใส การพัฒนานักเตะรุ่นใหม่การจัดการการแข่งขันอย่างมีมาตรฐาน และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอล สิ่งที่ทำให้การก่อตั้ง EAFU เป็นประเด็นร้อนและสะเทือนวงการฟุตบอลเอเชีย คือเรื่องขององค์การคอร์รัปชันภายใน AFC การเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ทำให้แฟนบอลและนักวิจารณ์หลายคนรู้สึกโกรธและผิดหวัง การที่ญี่ปุ่นและประเทศในอาเซียนสามารถรวมตัวกันสร้างองค์กรใหม่ได้ เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆ สามารถสร้างระบบของตนเองเพื่อพัฒนาฟุตบอลอย่างยั่งยืนและโปร่งใสโดยไม่ต้องพึ่งพา AFC การสร้าง EAFU ยังมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของ AFC อย่างชัดเจนความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นการท้าทายอำนาจของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียโดยตรง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าประเทศในภูมิภาคสามารถรวมตัวกันและสร้างมาตรฐานใหม่ในการบริหารงานฟุตบอล ซึ่งมีความโปร่งใสและยุติธรรมมากกว่าการบริหารงานที่มีปัญหาภายในองค์กรหลัก ในแง่ของแฟนบอลการก่อตั้ง EAFU ถือเป็นข่าวดีเพราะหมายถึงการมีการแข่งขันฟุตบอลที่ยุติธรรมและมีมาตรฐานมากขึ้น นักเตะรุ่นใหม่จะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ถูกจำกัดด้วยอิทธิพลหรือความเอื้อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง การมีองค์กรใหม่ทำให้ทุกประเทศสมาชิกสามารถพัฒนาฟุตบอลของตนเองได้ตามมาตรฐานที่กำหนด อย่างไรก็ตามการสร้างองค์กรใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งการวางระบบบริหารจัดการการกำหนดกฎระเบียบการแข่งขันการจัดการทางการเงินการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศสมาชิก และการได้รับการยอมรับจากองค์กรฟุตบอลระดับโลกอย่างฟีฟ่าสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสที่จะสร้างระบบฟุตบอลในภูมิภาคเอเชียให้มีมาตรฐานและโปร่งใสมากขึ้น การก่อตั้ง EAFU ยังสะท้อนถึงความต้องการของประเทศในภูมิภาคในการสร้างความยุติธรรมและโปร่งใสในทุกระดับขององค์กร การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของฟุตบอล แต่ยังเป็นเรื่องขององค์การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีมาตรฐาน การมีองค์กรใหม่ที่บริหารงานอย่างโปร่งใสสามารถช่วยให้ประเทศต่างๆ พัฒนานักเตะและสร้างความเข้มแข็งให้กับฟุตบอลในภูมิภาค สำหรับญี่ปุ่นการก่อตั้ง EAFU ถือเป็นการยกระดับบทบาทของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ญี่ปุ่นไม่เพียงแต่มีประสบการณ์ด้านฟุตบอล แต่ยังมีระบบการบริหารจัดการแข่งขันที่เป็นแบบอย่างให้ประเทศอื่น ๆ ได้เรียนรู้การร่วมมือกับประเทศในอาเซียนเพื่อสร้างองค์กรใหม่ ถือเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่ยั่งยืนและมีเป้าหมายชัดเจน การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นตัวอย่างสำคัญขององค์การใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ การก่อตั้ง EAFU ยังมีผลต่ออัตลักษณ์ฟุตบอลของภูมิภาคเอเชียตะวันออก การมีองค์กรใหม่ที่สามารถพัฒนาฟุตบอลอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้ประเทศต่างๆ สามารถสร้างนักเตะที่มีฝีเท้าแข็งแรงและสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ ส่งผลให้ภูมิภาคเอเชียมีบทบาทมากขึ้นในเวทีฟุตบอลโลก และช่วยยกระดับมาตรฐานการแข่งขันให้สูงขึ้น